เอาละครับก็กราบสวัสดีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง นิวอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป รีวิวรหัสตั้งแต่หนึ่งบาทไปจนถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยนะครับ ก็จะมีหนึ่งบาทแล้วก็สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
จะเริ่มจากที่หนึ่งบาทเลยนะครับ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี หนึ่งบาทนะครับ พี่ก็ ซื้อมาในราคาหนึ่งบาทนะครับ รหัสก็เป็นเลเวล หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูของในตัวกันเลยครับ ของในตัวก็จะมี หมัดปลาน้ำนะครับ นี่ เดี๋ยวพี่ขอจำให้ดู นี่นะครับ หมัดน้ำอะไร หมัด หมัดอะไรพี่ก็ไม่รู้น่ะ water อะไรเนี่ย กังฟู water กังฟูหรือเปล่า <laughs> พี่ก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็จะใช้เป็นผลพระนะครับ พระก็จะเป็นพระตื่นด้วยนะครับ นี่แหละครับ skill ก็ตื่นสองหรือเปล่า น่าจะตื่นสอง skill นะครับ สอง skill ก็ไปฟาร์มได้แล้ว ก็พอใช้นะครับ ไอ ดี นี้ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวลองใช้ skill ดู skill แรกก็จะปล่อยก้อนเมฆไปนะครับ แล้วก็ทำลายเนี่ย แล้วก็จิน โอ้โห ฟาดสายฟ้าลงมาเลยนะครับ ก็จะมีเป็นปืนนะครับ ปืนตัวนี้ นี่ ชาร์จพลัง ปล่อยเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ค่าพลังกันนะครับ ค่าพลังก็เล่นเป็นสายดาบนะครับ เล่นเป็นสายดาบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ไอเทมเลยครับ ไอเทม เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูที่ ไอเทมกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเลื่อนดูจากด้านบนลงมาด้านล่างครับ เดี๋ยวเราก็จะดูนี่ครับ ตัวแรกก็จะเป็นดาบตัวนี้นะครับ พี่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ดาบตัวนี้น่าจะได้จากเกาะเรือนะครับ เกาะซอมบี้ แล้วก็จะได้ แล้วก็จะเป็น นี่นะครับ ดาบอะไรเนี่ย พี่ไม่เคยเห็น เออ ไม่ใช่ดิ <laughs> เป็น skill นะครับ อืม เริ่มแล้ว แล้วก็จะเป็นดาบตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ เฮ้ย ดาบอะไรเนี่ย ดาบมังกรหรือเปล่า อะไรเนี่ย คาถามังกร โอ้โห ไม่เคยเห็นน่ะ เฮ้ย เท่เลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ นี่ครับ ก็จะมีเป็นดาบตัวนี้ เฮ้ย ดาบอะไรเนี่ย ขอเอามาดูกันนะครับ ดาบอะไรเนี่ย ลองใช้ skill ดู โอ้โห เดี๋ยวจะขึ้นดาบ นี้ ดูเลยนะครับ นี่ ก็จะมีดาบแก๊สพิษด้วยนะครับ ก็จะมีดาบตัวนี้ ผลปีศาจก็จะเป็นผลกาวิตี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ รหัสหนึ่งบาทนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่รหัส สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราก็กำลังเข้ามาที่รหัสราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อืม ทำไมเข้าเกมนานจังเนี่ย โอ้ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว รหัสสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เข้ามา เฮ้ย ใช่เป็นผลคิซึเนะนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหมัดกูนะครับ ไอดีนี้น่าจะเป็นเจ็ดหมัดนะครับ แล้วก็จะมีสมอนะครับ เดี๋ยวดูที่ <coughs> ของในตัวกันเลยครับ เดี๋ยวเราขอเดินไปเดินมาก่อน นี่ก็เป็นรหัสสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็นหมัดกูนนะครับ หมัดกูน mastery ก็พร้อมไซส์เลยนะครับ สี่ร้อยยี่สิบสี่ หรือเปล่า น่าจะเป็น สี่ร้อยยี่สิบสี่ นะครับ นี่นะครับ skill เอาไป พี วี พี ตึงๆเลยนะครับ รหัสนี้ก็จะเป็นรหัส สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่นะครับ ผลคิดนี้ก็ยังไม่มี mastery นะครับ แล้วก็จะเป็นนี่เลยครับ เป็นสมอเรือนะครับ นี่ mastery ก็พร้อมไซส์เลยนะครับ สามร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้ในอนาคตพี่ก็จะมาแจกนะครับ <coughs> นี่ ก็จะเป็นปืนตัวนี้ ก็จะมีเผ่า วี สี่ ด้วยนะครับ เผ่า วี สี่ ไม่รู้ว่า tier อะไรนะครับ น่าจะเป็นเผ่ามนุษย์นะครับเนี่ย เป็นเผ่ามนุษย์ วี สี่ ไม่รู้ว่า tier อะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะดูที่ค่าพลังนะครับ ค่าพลังก็จะเป็นสายผลปีศาจกับสายพลังดาบนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ ร้านค้ากันเลยครับนี่ เกมพาสมีหรือเปล่า น่าจะไม่มีนะครับ เกมพาส เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ผลถาวรกันเลยครับ มีหรือเปล่า ขอเลื่อนดูแบบ เร็วๆเลยด้วยกัน ผลถาวรก็ไม่มีนะครับ ไอ ดี นี้ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ ไอเทมกันเลยครับ ขอกดเข้าไปดูที่ไอเทมกันเลยครับ เอาทำไมยังไม่กดอีก กดเออ นี่ก็จะเป็นดาบคู่โอเด้งนะครับ นี่ พร้อมไซส์เลยนะครับ <coughs> ซึ่งไอดีนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มหรือเปล่า แล้วน้องๆว่าคุ้มหรือเปล่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ดาบตัวนี้แล้วก็ดาบเรนโกคุนะครับ แล้วก็จะเป็นดาบเซเบอร์ แล้วก็เป็นสมอเรือนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้แล้วก็จะมีเป็นกีตาร์บุ๊กเลยนะครับ จะมีตัวนี้แล้วก็จะมีปืนแก๊สพิษด้วยนะครับ ก็จะมีเป็น ผ้าคลุมคาราโตรินะครับ ก็จะมีตัวนี้แล้วก็จะมีผลปีศาจก็จะมีผลนี่นะครับ ผลลอมเบิร์นะครับ ยังมีผลแมกมา ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ขอไปเก็บเกรดเผ่า วี สี่ ก่อนนะครับ ไปดู พร้อมๆกันเลยว่าเป็น tier อะไรนะครับ เดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ พี่ก็เสร็จแล้วนะครับ พี่ก็จะแปลงร่างเลยครับ สาม เอ้ยยังยังยัง สาม สอง หนึ่ง กดเลยนี่ อุ้ย น่าจะเป็นเผ่า วี สี่ tier สิบนะครับ มีเกรดตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวที่ล่องหนนะ ตัวที่วาร์ปล่องหนนะ ไอดีนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เป็นเผ่า วี สี่ tier สิบเลยนะครับ น่าจะ tier สิบละ เผ่ามนุษย์ วี สี่ tier สิบนะครับ นี่นะครับ นี่ ตึงๆเลยนะครับ เผ่ามนุษย์ วี สี่ tier สิบนะครับ เดี๋ยวพี่ ก็จะประมาณนี้ เออ ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่ก็จะล่องหนให้ดูนะครับ เออ ไม่ใช่ดิ ไปสุ่มผล เดี๋ยวพี่ก็ขอไปสุ่มผลก่อนนะครับ ไอดีนี้ เดี๋ยวมาถึงคาเฟ่แล้ว มาถึงคาเฟ่แล้ว พี่ก็ขอสุ่มผลเลยนะครับว่าจะได้เป็นผลอะไร สาม อุ้ย กดเลย กดเลย ได้ผลตึงหรือเปล่า ได้ผลตึงนี่แจกเลยดีนี้ ถ้าได้ผลตึงแจก แจกเลยดีนี้ โอ้โห ได้ผลสโมก ก็เป็นผลกากนะครับ เดี๋ยวเราก็จบทิ้งไปเลยนะครับ ซึ่งไอดี สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็มีเพียงเท่านี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวพี่ก็จะตัดไปที่ ไอ ดี หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เออไม่ใช่ดิ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยวเราก็จะตัดไปเลยครับ ไปเลยครับ ฟู อืมกำลังเข้ามาที่ ไอ ดี รหัสนี้นะครับ เป็นน่าจะเป็นรหัสเทพหรือเปล่า รหัสราคาประมาณตอนนั้นพี่ซื้ออยู่ประมาณห้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือหกร้อยเก้าสิบเก้านี่แหละ พี่จำไม่ได้อะ อืมทำไมเข้าเกมนานจังเนี่ย พี่ก็จะมาทำปกคลิปนี้เป็น หนึ่งบาทหาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อืมโอ้โหกำลังโหลดข้อมูลนะทำไมโดนจังอ่ะ ซึ่งใครที่ชื่นชอบคลิปพี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด ซับสไครบ์ ให้พี่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ลงคลิปต่อต่อไปนะครับ <coughs> ถ้าถึง หนึ่งพัน ซับเมื่อไหร่พี่ก็จะมาแจก ไอ ดี นะครับ ซึ่งพี่ก็ลงไปแล้วนะครับ คลิปพี่น่าจะลงไปแล้วประมาณ อาทิตย์หนึ่ง น่าจะได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาดูที่ ไอ ดี รหัส ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกันเลยครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปที่โจรสลัดเลยนะครับ นี่ครับเข้ามา รหัสนี้ก็เป็นรหัสของพี่นะครับ เป็นรหัสที่พี่เล่นปัจจุบันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะเป็นรหัสเทพแหละ น้องๆก็ช่วยดูช่วยพี่ด้วยนะครับ แต่เบสซิ่งยังไม่มีครับ เบสซิ่งอ่ะ พี่ก็ว่าจะไปฟาร์มอยู่แต่ก็ไม่มีเวลาฟาร์มอ่ะ ว่าจะ อยากจะทำคลิป แบบสอนทำเผ่ามังกรนะ พี่ก็ไม่ได้ทำ ไม่มีเวลาว่างอ่ะ นี่นะครับ ก็จะใช้เป็นหมัดมังกรนะครับ ไอ ดี นี้ก็จะมีเป็นหกหมัดนะครับ หมัดก็อตฮิวแมนก็มีนะครับ พี่ก็ไม่ได้ใช้ พี่ก็ใช้เป็นหมัดมังกรนะครับ พี่ว่าจะ ไปทำมาเผ่ามังกรอยู่นะครับ พี่เลยใช้หมัดมังกรนะครับ เดี๋ยวว่างๆพี่จะไปทำเผ่ามังกรและอัพคลิปลงให้น้องๆดูนะครับ แล้วก็ใช้เป็นผลประตูนะครับ นี่ ผลประตูก็ได้หมดแล้วทุก skill นะครับ นี่เลยครับ ไอดีนี้ก็ จะเป็นเผ่า วี สี่ ด้วยนะครับ นี่ค่าพลังก็เล่นเป็นสายผลปีศาจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ ไอเทมนี้นะครับ ไอเทมก็จะมีเหรียญตามังกรด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ใช้ให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญมังกรนะครับ ผลมังกรก็ได้หมดแล้วทุก skill นะครับ mastery ก็พร้อมไซส์เลยนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ พร้อมไซส์นะครับ พร้อมไป พี วี พี เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูต่อที่ไอเทมนะครับ ก็จะมีดาบยูรุนะครับ ดาร์กเบดนะครับ เบสซิ่งก็ยังไม่มีครับ ติดดาวเฉยๆอะยังไม่มีเบสซิ่งเลย แล้วก็จะมีสมอนะครับ นี่นะครับสมอ มียังไม่ครบนะครับ สามดาบโซโลพี่ยังไม่มีเลยอะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีโยโรจิวก็มีนะครับ เฮ้ย ดาบอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นอะ อ๋อ หอกสายฟ้า นึกว่าแต่หอกอะไร ดูต่อกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ก็พี่ไม่เคยเห็นอะ อุ้ย มาตาลี่ก็ยังไม่ได้อะ แล้วก็จะมีเป็นกีตาร์บุ๊กนะครับ ก็จะมีเป็นธนูตัวนี้เลยนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ หน้ากากคิซึเนะนะครับ แล้วก็จะมีผ้าคลุมคาราโตริด้วยนะครับ ก็จะมีหมวกตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ <coughs> จะมีแว่นตาตัวนี้ด้วยนะครับ มีผ้าคลุมตัวนี้นะครับ ก็จะมีหมวกตัวนี้ แล้วก็มีหมวกซันตาคลอสด้วยนะครับ ผลก็จะมีเป็นผลกาวิตี้นะครับ แล้วก็มีเป็นผลฟินิกซ์ แล้วก็ผลเลิฟ แล้วก็ผลพระนะครับ ซึ่งผลก็เก็บได้สองผลนะครับ นี่นะครับ ผลก็ แล้วก็จะมีเป็นผลโมจิถาวร มีในตัวนะครับ พี่ว่าจะไปขายอยู่อ่ะ ผลโมจิแล้วก็ผลไฟถาวรนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวเปลี่ยนสีดราก้อนนะครับ พี่เข้าไปดูก่อนนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ให้ซื้อเหรอ ซื้อได้ไหมอ่ะ ไหนลองกดซื้อดู อ๋อซื้อไม่ได้นะครับ น่าจะหมด กำหนดให้ซื้อแล้ว ถ้ามีให้ซื้อก็พี่ก็ไม่มีตังค์ซื้อหรอก <laughs> ไอเทมก็จะหมด หมดแค่นี้นะครับ ไอเทมใช้เป็น dark base นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ร้านค้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ game pass นะครับ game pass ขอดู game pass พี่ก็บอกให้เลยนะครับว่า game pass หาผลของพี่ไม่มีนะครับ game pass หาผลของพี่ไม่มี ตัวนี้ก็มีแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีแล้ว แล้วก็เรือไวนะครับ ก็มีแล้วนะครับ พี่ก็จะมีหมดแล้วนะครับ ขาดแค่ ที่หาผลนะครับ นี่นะครับ ที่หาผลของพี่ยังไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ผลถาวรกันเลยครับ ว่ามีผลอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ กดเข้าไปดูเลยครับ ก็จะมีผลล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตถาวรนี่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นผลตัวนี้นะครับ ผลซับนะครับ เปลี่ยนชื่อมาใหม่แล้วครับ เป็นผลตัวนี้นะครับ ซึ่งก็อัปเดตมาใหม่ แล้วก็จะมีเป็นผลทรายนะครับ นี่นะครับผลทราย แล้วก็จะมีเป็นผล dark แล้วก็จะมีเป็นผลพระนะครับ นี่ พระถาวรก็มี แล้วก็จะมีเป็น ผลอะไรอีก ผล ผลทีเล็กนะครับ แล้วก็จะมีเป็นผลเวนอมนะครับ แล้วก็ น่าจะหมดแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้ว ผลถาวรก็มีเท่านี้นะครับ ทุกคนก็ช่วยนับให้พี่หน่อยว่ามีกี่ผลนะครับ ผลถาวร พี่ไม่ได้นับเมื่อกี้อ่ะ นี่นะครับ ดราก้อนขาดอีกแค่หนึ่งนะครับ พี่มีแค่ ล้างมังกรจีนอ่ะ ซึ่งมังกรตะเวนตกพี่ก็ยังไม่มีอ่ะ ซึ่งไอดีนี้เผ่า วี สี่ ก็จะมีเป็นเผ่า เผ่าสลามแล้วก็เผ่ากูลนะครับ เผ่าสลามเป็น tier สิบ ซึ่งเผ่ากูลก็เป็น tier สองนะครับ แล้วก็จะมีกีตาร์บุ๊กตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าใครที่ชอบก็คอมเมนต์บอกว่าชอบนะครับ ใครที่ไม่ชอบแนวคอนเทนต์นี้ก็บอกพี่นะครับ ชอบแนวไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ ซึ่งพี่ก็ จะอัพคลิปลงอีกนะครับ พี่จะไปทำเป็นหมัดกูลนะครับไอดีนี้ ซึ่งใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ลากันก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย วันหน้าพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย